สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคน คุณคุณครูชื่อคุณครูชะเอมนะคะ คุณครูจะมาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับบทแรกที่นักเรียนจะต้องเรียนนะคะป สาม บทที่หนึ่ง นักเรียนจะต้องเรียนเรื่องจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนนะคะจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนเอ๊ะทำไมนักเรียนจะต้องเรียนเรื่องนี้ จุดประสงค์ที่นักเรียนจะต้องเรียนเรื่องนี้เลยนะคะ นักเรียนทุกคนเนี่ยจะต้องสามารถเขียนและอ่านตัวเลขไทย เลขฮินดูอาราบิก และเขียนตัวหนังสือของจำนวนนับที่ไม่เกินหนึ่งแสนได้อย่างถูกต้องนะคะทำไมนักเรียนจะต้องเรียนเรื่องนี้ นักเรียนทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่ทุกวันเลยนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นนักเรียนไปห้างสรรพสินค้า หนูต้องการไปซื้อสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่ง สังเกตว่าใต้สินค้าที่หนูสนใจเนี่ย เขาจะมีป้ายราคาติดไว้ นี่แหละค่ะ ถ้านักเรียนอ่านตัวเลขตรงนี้ได้ ป้ายราคาตรงนี้ได้ นักเรียนก็สามารถทราบได้ว่าราคาสินค้าชนิดนี้มีราคาเท่าไหร่ ถูกต้องไหมคะ เห็นไหมคะว่าตัวเลขอยู่รอบๆตัวเรา โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย วันนี้นะคะ คุณครูเลยจะมาสอนนักเรียนให้อ่านให้ถูกต้อง เวลาที่เราเจอในลักษณะของรูปภาพอ่านยังไงนะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ นักเรียนสังเกตรูปภาพที่คุณครูให้หนูมา ตารางสีเหลืองๆมีช่องเยอะแยะมากมายเลย หลักการทำโจทย์ลักษณะอย่างนี้นะคะ หนูจะต้องนับตารางให้ได้ว่ามีทั้งหมดกี่ช่อง หลังจากนับตารางได้แล้ว หนูจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของเลขฮินดูอาราบิกให้ได้ เขียนให้อยู่ในรูปของเลขไทยให้ได้ ตัวหนังสือให้ได้นะคะ นักเรียนดูค่ะ ตารางที่คุณครูให้หนูมา เป็นตารางกี่ช่องคะ นักเรียนลองนับดูนะคะ นี่ข้างบนกว้าง กว้างเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ข้างล่างกว้างเท่าไหร่คะลูก ข้างล่างก็กว้าง สิบ อ่า ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้นะคะ สิบคูณสิบ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย จำไว้เลยนะคะลูก ถ้าเป็นตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้ เป็นตารางร้อยนะลูกนะ รูปภาพนี้เป็นตารางร้อยนะคะ อ่ะ เมื่อนับได้แล้วว่ามันเป็นตารางที่มีทั้งหมด หนึ่งร้อย ช่อง หนูก็นำไปเติมเลยค่ะ เขียนให้อยู่ในรูปของเลขฮินดูอาราบิกก็คือ หนึ่งร้อย เลขไทยค่ะ หนูเติมไปเลยค่ะ หนึ่งร้อย ตัวหนังสือค่ะนักเรียน หนึ่งร้อย เขียนให้สวยนะ เขียนให้สวยกว่าคุณครูนะคะลูก หนึ่งร้อย เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเอง แค่นับช่องแล้วมาเติมให้ถูกต้อง ต่อไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างต่อไปสังเกตรูปภาพที่คุณครูให้หนูนะ สังเกตรูปภาพที่คุณครูให้หนูว่ามีกี่ช่อง จำไว้ด้วยนะว่าถ้าเป็นแท่งยาวๆอย่างนี้มีกี่ช่อง นับเลยค่ะ ติ๊กตัก ติ๊กตัก อ่า นับได้แล้วมีทั้งหมดสิบช่อง ถูกต้องไหมคะ นับได้แล้วมีทั้งหมดสิบช่อง นักเรียนก็มาเติมเลยค่ะ ในช่องว่าง เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกได้ว่า สิบ เขียนเป็นเลขไทยได้ว่า สิบ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า สิบ อ่า ได้แล้ว เรียบร้อยค่ะ แค่นี้แล้วค่ะนักเรียน เสร็จแล้ว ต่อไปดูตัวอย่างที่สามค่ะลูก ตัวอย่างที่สาม ความยากเพิ่มขึ้นแล้วค่ะลูก ความยากเริ่มเพิ่มขึ้นแล้ว มันมีรูปภาพ ที่หลากหลายรวมอยู่ในข้อเดียวกันแล้ว เราจะทำยังไง ไม่ยากลูก เราก็นับทีละรูป แล้วมารวมกันเท่านั้นเอง สังเกตตารางข้างบนก่อน ตารางเนี้ยมันอยู่ในโจทย์ข้อแรกของครูเมื่อกี้ จำได้ไหมคะว่าเป็นตารางอะไร ตารางร้อย เออ มันคือตารางร้อย ตารางร้อยแล้วมันซ้อนกันอยู่กี่รูปลูก ซ้อนกันอยู่กี่รูป สามรูป แสดงว่าหนูจะต้องนับเพิ่มครั้งละเท่าไหร่คะ ครั้งละสาม อ่า ช่วยคุณครูนับเลยค่ะลูก หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย อ่า เรานับได้แล้ว สามร้อย หนูทดไว้ข้างบนก่อนนะคะ สามร้อย ต่อไปเรามาดูแท่งค่ะ แท่งข้างล่าง เราก็เคยนับแล้วนะ ที่เป็นแท่งเนี่ย แต่ละแท่งจะมีกี่ช่องคะลูก แต่ละแท่งจะมีทั้งหมดสิบช่อง แสดงว่าหนูจะต้องนับเพิ่มทีละเท่าไหร่คะ นับเพิ่มครั้งละสิบ อ่า ช่วยครูนับค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ทดไว้ก่อนนะคะลูก ได้ละ สี่สิบ ยังมีเศษเล็กๆอีกนิดนึงที่ยังไม่ได้นับ เศษเล็กๆเนี่ย นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดสามช่อง เมื่อนับเสร็จแล้ว แต่ละรูปเอามาทำอะไรกันคะลูก อยากทราบจำนวนทั้งหมดต้องนำมาทำไงคะ เอามาบวก ถูกต้องค่ะลูก นำสามร้อย บวกกับเท่าไหร่คะ บวกกับสี่สิบ บวกกับสาม รวมกันเป็นเท่าไหร่คะลูก รวมกันเราจะได้เป็นเท่าไหร่คะ สามร้อยเท่าไหร่คะ สามร้อยสี่สิบสาม อ่า เมื่อนักเรียนทราบแล้วว่ารูปภาพที่เขาให้เรามามีทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสาม ช่อง หน้าที่ต่อไปของนักเรียนคือนำไปเติมเลยค่ะลูก สามร้อยสี่สิบสาม เป็นเลขไทยค่ะลูก สามร้อยสี่สิบสาม ตัวหนังสือค่ะ ส อ ม สาม ร้อย สี่ สิบ สาม นักเรียนต้องเขียนให้สวยกว่าครูนะ สำหรับตัวอย่างตรงนี้มีใครสงสัยตรงไหนไหมคะ มีใครสงสัยยกมือถาม <laughs> ถามไม่ได้ติดติดต่อคุณครูได้นะคะลูก ใครสงสัยตรงไหนถามคุณครูได้ อ่ะ ตัวอย่างผ่านไปแล้ว ต่อไปทุกคนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมา หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ แล้วหนูเปิดไปหน้าที่สอง อ่า เปิดไปหน้าที่สอง นักเรียนจะเจอโจทย์เหมือนคุณครูลูก ข้อหนึ่งใหญ่ที่เขาบอกว่าให้หนูเติมคำตอบ เติมคำตอบลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องอะค่ะนักเรียน เห็นไหมคะ มีทั้งหมดสี่ข้อ เขามีตัวอย่าง จริงๆเขามีตัวอย่างมาให้หนูแล้วนะว่าหนูจะต้องทำยังไง แต่เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างเพิ่มอีกหนึ่งข้อนะคะ อ่า พร้อมยังคะ อ่า พร้อมแล้วนะลูกนะ มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งให้หนูดู นักเรียนหลักการก็คือหนูนับรูปภาพว่ามีกี่ช่อง แล้วนำไปเติมลงในช่องว่าง เป็นแท่งเราเคยนับแล้วนะ เป็นแท่งเราเคยนับแล้ว มีกี่ช่องคะ แต่ละแท่งมีทั้งหมดสิบช่องใช่ไหมคะ แสดงว่าเราต้องนับเพิ่มครั้งละเท่าไหร่คะ ครั้งละสิบอ่า มาดูค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ทดไว้ก่อน หกสิบ เอ แล้วเศษเล็กๆ เศษเล็กๆนี้มีกี่ช่องคะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีเท่าไหร่นะคะ มีอีกห้าช่อง รวมกันเป็นเท่าไหร่คะลูก รวมกันเป็นหกสิบห้า หนูก็นำมาเติมเลยค่ะ หกสิบห้า ยังไม่จบนะ หนูจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายให้ได้ด้วยนะคะ หนูจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายให้ได้ด้วย อ่ะ หกสิบห้า เขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายได้ว่าไง หกสิบห้า เกิดจาก หกสิบ บวกด้วย ห้า โอ้โห ง่ายมาก ส่วนข้อสอง สาม สี่ เป็นหน้าที่ของนักเรียนในการหัดทำแล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนเปิดไปดูข้อสองใหญ่ก่อน เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างแต่ละหัวข้อให้หนูดู หนึ่งข้อ แล้วที่เหลือเป็นหน้าที่ของหนูจะต้องไปหัดทำเองนะคะ ฝึกฝนทำเยอะๆแล้วหนูจะเก่งนะลูกนะ ข้อที่สองเขาบอกให้ว่า ให้หนูเขียนเครื่องหมายกากบาท นะคะลูก ให้หนูเขียนเครื่องหมายกากบาททับตัวเลข ตัวหนังสือ ที่แสดงจำนวนทำไมกันลูก ที่เขาแสดงจำนวนอะไรกันคะ แสดงจำนวนเดียวกัน นี่แสดงจำนวนเดียวกัน เรามาดูซิว่ามีตัวเลขตัวหนังสือ ใดบ้างที่แสดงจำนวนเดียวกัน ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณครูยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ หลักการง่ายๆ ไปดูช่องที่มันเป็นรูปภาพก่อนลูก ไปดูช่องที่มันเป็นรูปภาพ หนูนับ ช่องที่มันเป็นรูปภาพก่อนว่ามีทั้งหมดกี่ช่อง อ้าว ตารางแบบนี้มาอีกแล้ว ตารางอย่างนี้มีกี่ช่องนะ คุณครูเคยสอนไปแล้ว หนึ่งร้อยช่อง ตารางร้อย อ่า แล้วเราก็นับเพิ่มที่ครั้งละเท่าไหร่คะ ครั้งละร้อย นับเลยค่ะ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย มีทั้งหมดห้าร้อย เอาทดไว้ก่อนกันลืม ห้าร้อย ยังไม่หมดนะ ยังมีที่เป็นแท่งอีกนะ มาดูซิ ที่เป็นแท่งมีทั้งหมดกี่แท่ง เป็นแท่งแท่งละเท่าไหร่คะ แท่งละสิบ นับเพิ่มครั้งละสิบ อ้าว เป็นสิบ ยี่สิบ ห้าร้อยบวกยี่สิบกลายเป็นเท่าไหร่คะลูก ห้าร้อยยี่สิบ มีช่องไหนบ้างที่เป็นห้าร้อยยี่สิบ นี่ไงคะนักเรียน ช่องแรกเลย ห้าร้อยยี่สิบ นักเรียนก็กากระบาดทับเลยค่ะ เห็นไหม ช่องที่สองที่เราไม่กา มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าร้อยยี่สิบสอง ช่องสุดท้ายที่หนูไม่กา มีห้า มีค่าเท่ากับ ห้าร้อยสอง ห้าร้อยสอง ขอเขียนมาให้อยู่ในรูปตัวหนังสือ เขียนให้อยู่ในรูปเลขฮินดูอาราบิกได้ว่า ห้าร้อยสอง เขียนได้ปะ อ่า เขียนได้ว่าอย่างนี้ ห้า มีเลขห้า เลขศูนย์ เลขสอง เห็นไหมคะ ข้อสอง ถึงข้อห้า ที่เหลือเป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วนะคะ ต่อไปหนูเปิด ข้อที่สามใหญ่ ข้อที่สามนะคะ มาดูค่ะว่าโจทย์เขาสั่งให้หนูทำอะไร เขาบอกว่าให้หนูวงกลมเนี่ย วงล้อม รอบภาพ ก็ให้หนูวงกลม ล้อมรอบตัวเลขหรือตัวหนังสือที่แสดงจำนวนมากที่สุด ที่แสดงจำนวนมากที่สุดนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ เขามีเป็นรูปภาพ เป็นตัวเลข และเป็นตัวหนังสือให้หนู หนูจะต้องแปลงรูปภาพให้เป็นตัวเลขก่อน แล้วถึงจะเปรียบเทียบกันนะคะว่าสามช่องนี้ช่องใดมีค่ามากที่สุด นักเรียนดูช่องรูปภาพข้อที่หนึ่งค่ะ เขามีรูปภาพให้หนูเป็นแท่งอีกแล้ว แท่งละสิบ นับเพิ่มไปค่ะ ที่ครั้งละสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ใช่ไหมคะ ถูกต้องไหมคะลูก คุณครูนับถูกไหม อ่า ห้าสิบ ต่อไป มีเศษเล็กๆอีกเท่าไหร่คะ หก ใช่ไหมคะ แสดงว่าฝั่งนี้เราจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก ห้าสิบหก ถูกต้องไหมคะ ช่องแรก ห้าสิบหก ช่องที่สอง หกสิบห้า ช่องที่สาม หกสิบหก ช่องใดมีค่ามากสุดลูก ช่องใดมีค่ามากสุดคะ ช่องที่สาม หนูก็วงกลม ล้อมรอบเท่านั้นเอง แค่นี้ง่ายๆนะคะ ข้อที่เหลือเป็นการบ้านของหนูแล้วนะ อ่ะ ต่อไปดูข้อสี่ใหญ่ อ้าว รวดเร็วค่ะ ข้อสี่ใหญ่คล้ายๆกับข้อสามใหญ่เลย เขาบอกให้หนูวงกลมล้อมรอบตัวเลขตัวหนังสือที่แสดงจำนวนที่ทำไมคะข้อนี้ต่างจากข้อที่แล้ว จำนวนที่น้อยที่สุด ทำเหมือนเดิม แต่ดูว่าตัวใดน้อยที่สุด แค่นั้นเองนะคะ คุณครูไม่ทำให้ดูแล้วนะ อันนี้ง่ายๆ ทำเหมือนข้อที่สามใหญ่ เปลี่ยนจากมากสุดเป็นน้อยสุด โอเค ต่อไปค่ะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง กัน หน้าที่ห้านะคะ ต่อไปนักเรียนจะต้องดูแบบฝึกหัด หน้าที่ห้าถึงหน้าที่เจ็ดนะคะลูก หน้าที่ห้าถึงหน้าที่เจ็ด มาดูค่ะ แบบฝึกหัดแรก แบบฝึกหัดแรกเขาบอกว่า เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก เลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวน เอ๊ะ สังเกตว่าเหมือนกับตัวอย่างที่คุณครูอธิบายครั้งแรกไหมคะลูก นับช่องแล้วมาเขียน นับช่องแล้วมาเขียนนะคะ แต่อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่ง ตารางร้อยซ้อนกันอยู่เนี่ย หนูนับซิซ้อนกันอยู่สิบช่อง รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ นับเพิ่มทีละร้อย สิบช่องเนี่ย สิบ สิบแถวเนี่ย เท่าไหร่ลูก หนึ่งเท่าไหร่คะ เนี่ย เท่าไหร่คะ หนึ่งพัน ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ หนึ่งพัน นะคะ อันนี้อีก หนึ่งพัน รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ สองพัน แล้วมันมีเป็นแท่งๆอีกอะ เราเคยนับแล้วอะ ที่มันเป็นแท่งๆเนี่ย เท่าไหร่คะ แท่งละสิบ นับเพิ่มทีละสิบ กลายเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ถูกต้องไหมคะ หกสิบ อ่า หกสิบ เศษเล็กๆ อย่าลืมนับมันนะลูก ข้างล่างห้า ข้างบนสี่ รวมเป็นเก้า เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า เอ้ย เขียนเป็นตัวเลขได้ว่าเท่าไหร่คะ สองพัน บวกหกสิบ บวกเก้า กลายเป็น สองพัน เท่าไหร่คะลูก สองพัน เท่าไหร่คะ สองพันหกสิบเก้า ถูกต้องไหมคะ สองพันหกสิบเก้า เขียนเป็นเลขไทยเลยค่ะ สองพันหกสิบเก้า อ่ะ ต่อไปตัวหนังสือ คุณครูมาเขียนข้างล่างนะคะ พื้นที่ของคุณครูไม่พอ สอง พัน หก สิบ เก้า สองพันหกสิบเก้า แค่นี้ นับช่องเติมตัวเลขไทย เลขฮินดูอาราบิก ตัวหนังสือเหมือนเดิม เหมือนตัวอย่างเลย นะคะ ง่ายๆ อ่ะ ต่อไปข้อที่สองใหญ่ ข้อที่สองใหญ่มาดูซิ เขาบอกว่าให้นักเรียน ระบายสีลูกคิดแสดงจำนวนเดียวกัน และเติมตัวเลขแสดงจำนวน หลักการก็คือเหมือนเดิมนักเรียนมานับก่อน ว่าช่องด้านซ้ายมือของหนูเนี่ยในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย ที่เขาให้หนูมาเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่แล้วหนูมาเติมในลูกคิดนะคะลูก อ่า ลูกบาศก์อันนี้เราเรียกว่าลูกบาศก์ลูกบาศก์เนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่นะเรานับไปเมื่อกี้เนี่ย มีทั้งหมดกี่ช่องนะ เท่าไหร่นะคะอ่าหนึ่งพัน อันนี้ตารางร้อยตารางร้อยซ้อนกันอยู่สองตาราง นับเพิ่มทีละร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยโอ้โหได้แล้วได้แล้วเอามารวมกัน ต่อไปที่เป็นแท่งแท่งละเท่าไหร่นะครูบอกไปแท่งละสิบ สิบยี่สิบสามสิบอ้าวมาบวกกันกลายเป็นหนึ่งพันเท่าไหร่คะลูกหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบมาเติมค่ะลูกคิดของหนู มาเติมหลักพันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะเติมหลักหน่วยก่อนก็ได้ หลักเวลาเรานับนะลูกนะหน่วยสิบร้อยพัน หลักหน่วยของเราคือเลขศูนย์ หลักสิบของเราคือเลขสาม หลักร้อยของเราคือเลขสอง หลักพันของเราคือเลขหนึ่ง หลังจากนั้นเขาบอกว่าให้หนูระบายสี หลังจากนั้นเขาบอกว่าให้หนูระบายสี อ่ะมาดู หลักพันเป็นเลขหนึ่งหนูก็ระบายแค่หนึ่งช่อง หนูปากกาของคุณครูเส้นใหญ่หนูขอโทษค่ะลูก เดี๋ยวคุณครูลบก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเอาใหม่ อ่ะหลักพันเป็นเลขหนึ่ง เราก็ระบายแค่หนึ่งช่องตรงนี้ หลักร้อยเป็นเลขสองหนูก็ระบายสองช่อง ระบายให้สวยนะระบายให้สวยกว่าคุณครูนะคะของคุณครู อ่าต่อไปหลักสิบเป็นเลขสามหนูก็ระบายสามช่อง นี้ โอเคไหมคะระบายสีให้สวยๆนะคุณครูขอขีดเพื่อให้หนูทราบว่าหนูจะต้องทำยังไงนะคะอ่า ผ่านนะคะตัวอย่างนี้ที่เหลือนักเรียนทำเองนะลูกนะ ข้อนี้ก็เหมือนกัน ข้อที่สาม ข้อที่สามเขาบอกว่า ข้อที่สามเขาบอกว่าเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก เลขไทยและตัวหนังสือนะคะ เขามีลูกคิดมาให้หนู อ้าว หลักพัน หลักพันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดสี่ อ่า เขียนไว้ก่อน สี่ หลักร้อยมีลูกคิดทั้งหมดกี่ลูก มีทั้งหมดสาม หนูก็เขียนสามไว้ก่อน หลักสิบมีเท่าไหร่คะ หนึ่ง หลักหน่วยมีเท่าไหร่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีทั้งหมดแปด อ่านรวมกันได้ว่า สี่พันสามร้อยสิบแปด หนูก็เติมเลยค่ะ สี่พันสามร้อยสิบแปด เขียนเป็นเลขไทยเลยค่ะลูก สี่พันสามร้อยสิบแปด ตัวหนังสือค่ะลูก คุณครูขอเขียนข้างล่างนะ สี่พันสามร้อยสิบแปด อ่า ได้แล้ว ง่ายๆ สังเกตว่าโจทย์มันจะมาลักษณะไหนก็แล้วแต่ก็วกไปวนมาให้เราเขียนเลขไทยเลขอาราบิกตัวหนังสือแค่นี้ จริงไหมคะ วนๆอยู่แค่นี้เองลูก ให้เขียนสามอย่างนี้ให้ได้ อ่านให้ได้ เขียนให้ได้ นั่นเองนะคะ อ่ะ แบบฝึกหัดสุดท้ายที่หนูจะต้องทำส่งคุณครูนะคะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสอง นักเรียนเปิดไปหน้าที่แปด หน้าที่เก้า เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเลย ง่ายๆ อ่านลูกคิด เขียนเป็นเลขไทย เลขอาราบิกให้ได้นะคะ เขียนเป็นเลขไทย เลขอาราบิกให้ได้ ตัวหนังสือให้ได้ ให้คุณครูให้นักเรียนหัดทำเองแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้บทที่หนึ่งคุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยตั้งใจทำนะคะลูก สู้ๆนะคะ ใครที่ฟังคลิปรอบแรกไม่เข้าใจ หนูก็ลองเปิดวนกลับมาฟังอีกครั้งหนึ่ง แล้วลองทำดูนะคะลูก เพื่อจะได้ให้นักเรียนเนี่ยเพิ่มความเข้าใจมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สู้ๆค่ะ ปสาม สวัสดีค่ะ